أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وقد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فجزاه الله عنا وعن أمتي خير ما جازاه نبيا عن أمتي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้นะครับว่าซัลลูกะมะรอไอตุมูนีอุศ็อลลีพวกท่านทั้งหลายนั้นจงละหมาดเสมือนว่าพวกท่านนั้นเห็นฉันละหมาด เนื่องจากว่าเราไม่มีทางเห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดได้แล้วนะครับในยุคปัจจุบันพระนบีก็เสียไปแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องพยายามศึกษาดูแนวทางที่ว่าบรรดา สลัฟยุคก่อนๆเนี่ยเขาได้ถ่ายทอดวิธีการละหมาดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้อย่างไรบ้างแล้วเนื่องจากว่ามันมีหลายประเด็นที่ว่ามีเรื่องของที่ต้องอาศัยการตีความหรือว่าความเข้าใจของปราชญ์เข้ามามันจึงเกิดความเห็นที่แตกต่างและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมาคุยกันในเรื่องของฟิกฮ์มุกอรอนหรือว่าศาสนกิจเปรียบเทียบคือการที่เรานำเอาทัศนะของบรรดาสลัฟเนี่ยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองเอาไว้นะครับในตัวบทมากมาย เหตุผลที่เราต้องมาก็คือเพราะเราต้องการอยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเราอยากจะละหมาดให้ถูกต้องที่สุดเพราะการละหมาดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของมุสลิมหลังจากชะฮาดะห์ละหมาดคือสิ่งแรกที่เราต้องถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ถ้าการละหมาดดีทุกอย่างก็ดีการละหมาดไม่ดีทุกอย่างก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราจึงต้องปราณีตเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรารักอะไรเราทุ่มเทให้กับอะไรเราจะปราณีตให้กับสิ่งนั้นเราจะศึกษาให้ลึกซึ้งใช่ไหมครับบางคนอาจจะบอกว่าแค่ละหมาดเนี่ยสอนแป๊บเดียวห้านาทีสิบนาทีจบ ลองยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าเกิดพี่น้องรักอะไรสักอย่างชอบอะไรสักอย่างให้คุณค่ากับอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเรื่องรถก็ได้บางคนอาจจะชอบรถ ข้างรถบางคนอาจจะเป็นอุปกรณ์ไฮเทค ถามว่าเราจะพูดประโยคนี้ไหมว่าโอเคเรื่องรถเนี่ยแค่ห้านาทีสิบนาทีก็พอเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเราให้ความความสำคัญกับอะไรเราจะทุ่มกับสิ่งนั้นให้เต็มที่นี่คือธรรมชาติของมนุษย์เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่าละหมาดในห้านาทีสิบนาทีเรียนรู้แล้วจบแล้วมันก็พอแล้วแค่นั้นแหละพอไม่ต้องอะไรมากแปลว่านั่นคือราคาการละหมาดสำหรับเขาเขาให้ราคาการละหมาดแค่นั้นนะครับผมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาคุยกันประเด็นวันนี้เรายังคุยคุยกันนะครับในเรื่องของ สุญูดซะห์ก็คือสุญูดที่เกิดเมื่อเกิดความผิดพลาดในการละหมาดก็คือเราหลงลืมหรือเราผิดพลาดอะไรก็ตามก็มีเรื่องของสุญูดซะฮวีประเด็นในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันครับอัลฟัสลุสอัสซาลิส ก็เข้ามาที่หมวดที่สามแล้วซึ่งอิบนุรุชดรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกไงครับว่าอัมมัลอัควาลุวัลอัฟอาลุลลตียัสจุดละฮาฟะอินนัลกาอิลีนบิสุซะฮวีลิกุลนักซอนเอาซิยาดะวะกะอัตฟิศศอลาอันตะริกอัสซะฮวีอิตตะฟะกูอะลาอันนัสสุญูดะยะกูนุอันซุนันิศศอลาดูนัลฟะรออิบ วะดูนัลรอฆาอิบฟะรอฆาอิบลาชัยอินดะฮุมฟีฮา ทีนี้ครับประเด็นเนี่ยตอนนี้อิบนุรุชดรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านกำลังพูดถึงแค่นักวิชาการส่วนหนึ่ง ทัศนะของนักวิชาการส่วนหนึ่งในเรื่องของสุซาวีที่มองว่า ตกลงคำพูดใดบ้างหรือว่าพฤติกรรมใดบ้างที่เมื่อเราผิดพลาดไปในการละหมาดแล้วต้องมีการสุญูดซาวีแล้วก็พฤติกรรมใดบ้างถ้าเกิดมีการผิดพลาดไม่ต้องสุญูดซาวีเพราะว่าไม่ใช่ทุกอย่างในการละหมาดนะครับถ้าหลงลืมปุ๊บต้องสุญูดซาวีไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกขั้นตอนในการละหมาดที่เมื่อหลงลืมปุ๊บแค่สุญูดซาวีก็จบไม่ใช่ มันก็มีบางอย่างที่ว่ายังไงก็ต้องชดใช้ อันนี้คือเรื่องของรุกลถ้าผิดพลาดเรื่องรุกลนะยังไงก็ต้องชดใช้รุกลตรงนั้นก็คือต้องละหมาดเพิ่มอีกหนึ่งรอกาตชดใช้ในส่วนนั้นที่เราไม่ได้ทำไปแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องวาญิบเนี่ยโอเคข้ามไปได้เรื่องของฟรอเอสเนี่ยก็คือถ้าผิดพลาดหลงลืมไปเหมือนกับที่ท่านนบีไม่ได้นั่งตะชาฮุดในรอกาตที่สองเนี่ยพอโดนเตือนท่านนบีก็สุซาวีเฉยๆก็แปลว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของรุกล เดี๋ยวเราอาจจะพูดเรื่องรุกลวาญิบอะไรสักเล็กสักน้อยนะครับผมถ้าความหลงลืมหรือผิดพลาดเกิดขึ้นในรุกลนี้ผมสรุปให้พี่น้องฟังก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูตามทัศนะที่อิบนุรุชดรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านยกมาแต่ตอนนี้อยากสรุปให้เข้าใจกันตามนี้ก่อนว่าในเบื้องต้นเนี่ยพี่น้องถ้าความหลงลืมเนี่ยเกิดขึ้นในซุนนะห์ของการละหมาด ซุนนะห์ของการละหมาดการสุญูดซาวีไม่ใช่วาญิบ ตรงไหนก็ตามที่เป็นซุนนะห์ซึ่งแน่นอนก็มีคีลาฟแน่นอนในหมู่นักวิชาการว่าตรงไหนบ้างล่ะที่เป็นซุนนะห์อย่างยกประเด็นในเรื่องของการกล่าวตัสบีฮ์ต่างๆพอรุกัวใช่ไหมครับรุกัวเนี่ยเป็นรุกลอยู่แล้ว แต่การกล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมเนี่ยตกลงคำกล่าวนี้เป็นวาญิบหรือว่าเป็นซุนนะห์ นักวิชาการบางส่วนก็บอกว่าเป็นวาญิบอย่างน้อยหนึ่งครั้งบางส่วนก็บอกว่าเป็นซุนนะห์ส่วนที่บอกว่าเป็นซุนนะห์ก็คือถ้าเกิดลืมตรงเนี้ยก็ไม่ต้องสุซาวี แต่ส่วนที่บอกว่าเป็นวาญิบถึงเวลาถ้าลืมอ่านซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมตอนรุกัวพี่น้องก็ต้องมีการสุซาวี นี่ก็เป็นประเด็นที่อยากสรุปให้เข้าใจก่อนในตอนนี้ก่อนที่จะดูในหนังสือเพราะว่าหนังสือวันนี้พูดกันตามตรงครับเนื้อหาจะจะหนักนิดนึงจะหนักนิดนึงอาจจะยากนิดนึงผมก็เลยอยากขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆก่อนครับคุณคนดินธรรมดานะครับสลามาแล้วถามว่ากุนุตซุบฮีเป็นบิดอะห์ไหมครับประเด็นนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะได้คุยในที่ของมันนะครับผมซึ่งแน่นอนอย่างที่พวกเราทราบก็คือว่า มัซฮับชาฟีเนี่ยอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์มองว่าการกุนูตเป็นซุนนะห์ในขณะที่อิหม่ามมาลิกมองว่าไม่ใช่ซุนนะห์ซึ่ง ทำไมบางทัศนะบอกว่าเป็นบิดอะห์เลยบางทัศนะบอกว่าเป็นซุนนะห์ซึ่งความเห็นตรงข้ามกันสุดขั้วเลยใช่ไหมครับระหว่างบอกว่าเป็นซุนนะห์กับบอกเป็นบิดอะห์มันมีเหตุผลมีที่มาที่ไปแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับ น่าจะได้คุยกันนะครับผมก็ขอคุยกันในที่ของมันอินชาอัลลอฮ์ครับผม อ่ะเรากลับมาดูในหนังสือกันต่อนะครับผม วะอัมมัลอักวาลวัลอัฟอาลอัลติยัสสุดละฮาฟะอินกอยเมื่อกี้อ่านไปแล้วนะครับก็คือคำพูดกับพฤติกรรมอ่ะ ที่ เป็นเหตุให้ต้องมีการสุญูดซะฮวีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณยึดตามทัศนะไหนคุณมีความเชื่ออย่างไร ถ้าเกิดคนที่มีความเชื่อมั่นนะครับที่ว่า สุญูดซะฮวีเนี่ยต้องสุญูดทุกครั้งถ้ามีการ บกพร่องหรือมีการเพิ่มเติม เพราะอย่างที่เราคุยกันไปแล้ว สุญูดซะฮวีมันเกิดขึ้นถ้าได้บกพร่องทั้งเรื่องของการเพิ่มเติมหรือว่าเรื่องของการหลงลืมหรือเรื่องของความสงสัยใช่ไหมครับผมทัศนะที่มองว่าถ้าเกิดความบกพร่องหรือมีการเพิ่มเติมเนี่ยต้องสุญูดซะฮวีนะเขาเห็นพ้องว่าไงครับ สุญูดซะฮวีเนี่ยก็ให้สุญูดได้ในกรณีที่ อาลานะซุซะยะกูนะอันสุนันิศลาดูนันฟารออิดให้ สุญูดได้ในกรณีในส่วนที่มันเป็นสุนนะ ที่ไม่ใช่รอกออิบ รอกออิบคืออะไรครับดูนันฟารออิดว่ารอกออิบ เรามาคุยเรื่องรอกออิบก่อนรอกออิบก็คือสุนนะที่ว่า ในตามทัศนะของเขาครับอย่างอิหม่ามมาลิกอย่างเงี้ยจะมองว่าบางอย่างเป็นมันไม่ใช่สุนนะแต่ถ้าคุณจะทำก็ทำได้ ถ้าจะทำก็ทำได้อย่างเมื่อกี้ที่พี่น้องถามมาเรื่องของการกูนูดนะครับผมถ้ามัซฮับอิหม่ามชาฟีเนี่ยถ้ามองว่าเป็นสุนนะใช่ไหมถ้าเกิดลืมกูนูดต้องสุซาวีให้สุซาวีแต่อิหม่ามมาลิกมองว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ใครอยากทำก็ทำ ตรงเนี้ยถือว่ามันเป็นรอกอเอฟก็มองว่าไงครับถ้าลืมไปก็ไม่ต้องสุซาวีหรือมันเป็นความผิดพลาดในสุนนะเล็กน้อยอย่างเช่นเรื่องของการยกมืออย่างเงี้ยยกมือถือว่าเป็นสุนนะที่ยังไม่ได้เน้นหนักเท่ากับอิริยาบถอื่นเพราะฉะนั้นอิหม่ามมาลิกมองว่าถ้าเกิดคุณยืมลืมยกมือสักครั้งหนึ่งไม่ใช่ตักบีรตุลอิหรอมนะคุณยืมลืมยกมือในตักบีรอื่นๆเนี่ย ลืมครั้งเดียวอิหม่ามมาลิกบอกคุณก็ไม่ต้องสุซาวีแต่ถ้าลืม สองสาม ครั้งมันเยอะขึ้นเนี่ยโอเคอันนี้ถึงจะสุซาวี อันนี้ก็สรุปคร่าวๆในวรรคแรกเลยนะครับเร็วเลยนะครับผม ทีนี้ครับว่าอัมมัลฟารออิดฟะลายุจซิอุอันฮาอิลลัลอิตยานบิฮาวะชับบรฮาอิซาคานะซาบุอันฮามิมาลายุจิอิอาดะตุสศอลาบิอัสริฮา บิอัสริฮาอะลามาตะกัดมะฟีฮายุจิบุลอิอาดะวะมายุจิบุลกอฎออานีอะลามันตัรบะดัลอัรกานิสศอลาทีนี้ครับก็มาดูในเรื่องของเรื่องของวาญิบเรื่องของฟัรดูฟัรดูของการละหมาดกับรุกลของการละหมาดฟัรดูของการละหมาดอย่างที่เราทราบก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นฟัรดูของการละหมาดมีอะไรบ้างเราดูเรื่องอัรการก่อนอัรการคือสิ่งที่หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ต้องทำทิ้งไม่ได้เด็ดขาดเป็นองค์ประกอบหลักของการละหมาดถ้าเกิด ลืมไปปุ๊บถือว่าการละหมาดนั้นเสียต้องอิอาดะห์หรือต้องกอฎอเช่นการตักบีรตุลอิหรอมถ้าเกิดใครก็ตามละหมาดปุ๊บลืมตักบีรตุลอิหรอม ละหมาดนั้นก็เป็นโมฆะไปเพราะถือว่ามันเป็นอัรการ แต่ถ้าเกิดเป็นอัรการอื่นๆที่อยู่ในรอกาอื่นๆเนี่ยอาจจะละหมาดเพิ่มอีกรอกาหนึ่งแทนตรงนั้นไปแล้วก็ทำการสุญูดซาวีอันนี้ถือว่าทำทำได้ในขณะที่ฟัรดูนะครับฟัรดูบางส่วนก็บอกว่าอันไหนที่คุณสามารถกลับมาทำได้คุณก็ต้องทำมันก่อน เช่นเรื่องของการอ่านตะชาฮุด นั่งตะชาฮุด ตะชะฮุดแรกอ่ะตะชะฮุดสุดท้ายนี่ถือว่าเป็นอัรกานนะครับผมตะชะฮุด แรกหรือว่าอิริยาบถอื่นเนี่ยถ้าคุณกลับไปทำมันได้คุณต้องกลับไปทำมันก่อนแล้วถึงจะสุญูดซะฮวี ทีนี้ครับในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นการหลงลืมที่เกิดขึ้นจากการที่ทำเกินเลยทำเพิ่มขึ้นไปล่ะฟะอินนะฮูยะกะอินดะซิยาดะฟิลฟะรออิรวะซุนนันญะมีอันถ้าเกิดว่าทำเกินไป ยังไงก็ต้องสุญูดซะฮวีคือจะเป็น วาญิบของการละหมาดจะเป็นซุนนะห์ของการละหมาดจะเป็นแล้วก็ตามถ้าคุณเกินไปอย่างเช่น ถ้าเป็นซุนนะห์ก็อ่านเช่นถ้าเกิดในทัศนะที่บอกว่าอาจารย์ซุบฮานะบิลอัลซีมอย่างเงี้ยบางทีถ้าเกิดว่าเดินไปอ่านในที่ที่ไม่ใช่ที่ของมันอ่านเกินไปลืมไปเผลอไปอย่างเงี้ยถือว่ามีการเกินในนี้ตามทัศนะของกลุ่มนักวิชาการที่อิบนุรุชด์กำลังพูดถึงก็ท่านก็บอกว่าไงครับก็มีสุญูดซะฮวีนะไม่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มที่มาจากเพิ่มฟัรดูหรือว่าเพิ่ม ซุนนะห์อย่างบางทีเนี่ยเรื่องของการ สุญูด บางทีไปเพิ่มลูกกลเลยสุญูดสามทีหรือว่าอะไรเงี้ยก็เข้าข่ายตรงนี้เช่นเดียวกัน ทีนี้ครับอิบนุรุชก็บอกว่าถ้าจะมีประเด็นคีลาฟก็จะมีคีลาฟในหมู่นักวิชาการที่ว่าพฤติกรรมใดบ้างของการละหมาดที่เป็นรุกลพฤติกรรมใดบ้างที่เป็นฟัรดูพฤติกรรมใดบ้างที่เป็นซุนนะห์ ก็แล้วก็พฤติกรรมใดบ้างที่ถือว่าเป็นซุนนะห์ที่แบบเล็กน้อยที่ว่าก็ให้ทำ ไม่ถึงขั้นเป็นซุนนะห์ของการละหมาดแต่ก็เป็นซุนนะห์ที่แบบถ้าคุณทำก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้อย่างเช่นนะครับ มิซาลุซาลิกะอันนะอินดะมาลิกไลซะยุสจัดลิตัรกิลกุนูตอัลกุนูอัลกุนูตลิอันนะฮูอินดะฮูมุสตะฮับเหมือนกับในตามทัศนะของมาลิกมองว่าถ้าเกิดใครก็ตามทิ้งกุนูตเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะถือว่ามันเป็นมุสฮับที่แบบว่าทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำคือมันไม่เกี่ยวข้องกับละหมาดมันไม่ใช่ว่าทำแล้วละหมาดจะสมบูรณ์ขึ้น นี่คือตามทัศนะของอิหม่ามมาลิกแต่ในขณะที่อิหม่ามชาฟีมองว่าไงครับมันเป็นสุนนะของการละหมาดเลยคือเป็นสิ่งที่ทำให้ละหมาดนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าลืมก็ต้องมีการสุญูดซะฮวีทีนี้เดี๋ยวก็ต้องมาพูดถึงประเด็นเรื่องกุนูตเจาะจงเฉพาะเวลาซุบฮ์ซึ่งอย่างที่บอกก็คือเอ่อขอคุยเมื่อถึงที่ของมันอินชาอัลลอฮ์นะครับผม คุณน้ารุ่งอรุณขอบคุณสำหรับข้อความนะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม ถ้าท่านใดมีประเด็นคำถามอะไรก็สามารถ พิมพ์ทิ้งไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาคุยกันเท่าที่เป็นไปได้อินชาอัลลอฮ์นะครับผมส่วนถ้าตรงไหนเนี่ยจะได้คุยกันเมื่อถึงเวลาก็อาจจะรอไปจนถึงตรงนั้นนะครับผม อันนี้ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆเลยนะครับอย่างที่บอกก็คือเนื้อหาส่วนนี้ค่อนข้างจะหนักนะครับผม ต้องเป็นผู้ที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางอ่านก็จะได้ใคร่ครวญไปด้วยนะครับแต่คุยกับพี่น้องผมว่าเราเอาแบบ ให้มันกระชับนิดนึงน่าให้มันพอเป็นอย่างประโยชน์อินชาอัลลอฮ์นะครับผม ซึ่งนั่นแหละครับก็ตรงวรรคนี้นะครับก็อิบนุรุชดรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็จะบอกถึงแบบว่าก็นั่นแหละครับว่าก็จะมีประเด็นเพิ่มมาว่ามองตรงไหนเป็นอะไรยังไงตรงไหนเป็นฟัรดูตรงไหนเป็นวาญิบตรงไหนเป็นซุนนะห์แล้วก็ตรงไหนตั้งใจตั้งใจแค่ไหนหลงลืมลืมเยอะแค่ไหนซึ่ง ตัวนี้ขอข้ามไปนะครับผมฟะกานัลอิบาดะฮ์บิฮัสบ بحسب هذا النظر منها ما هي فرض بعينها وجنسها مثل الصلوات الخمس ومنها ما هي سنة بعينها โอเคครับนี่ก็มาอธิบายนั่นแหละครับผมว่าตรงไหนที่เป็นฟัรดูตรงไหนเป็นซุนนะห์แล้วก็ตรงไหนที่เป็นส่วนเสริมที่เป็นรอกอเอฟอะครับที่ว่าไปตรงรอกอเอฟผมผมขอไม่ อธิบายมากกว่านี้นะครับกลัวจะสับสนทีนี้ครับ เอ่อ ในที่นี้ครับในกรณีที่ว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วเรามาคิดได้พอดี ความผิดพลาดเพิ่งเกิดขึ้นเลยครับแล้วเราคิดได้อย่างยกตัวอย่างพี่น้องจะละหมาด สมมติว่า จะละหมาดสี่รอกะห์อย่างเงี้ยแล้วก็รอกะห์ที่สองเนี่ยมันต้องนั่งใช่ไหมครับต้องเป็นการตะชาฮุดใช่ไหมครับแล้วก็ทีนี้ก็คือดันไม่ได้นั่งตะชาฮุดอย่างเงี้ย แล้วดันขึ้นมายืนขึ้นมาแล้วพอขึ้นมาปุ๊บคิดได้พอดีฉันต้องนั่งนี่นา ในกรณีเนี่ย จะให้กลับไปนั่ง หรือว่าถ้ามันเลยไปแล้วก็ไม่ต้องกลับไป เมื่อไหร่ต้องกลับเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเขาคุยกันนะครับกาลชุมฮูรยัรจิมาลัมยัสตวิกออิมันวะกาลกามุนยัรจิมาลัมยักอุด รกะอัลซาลิซะวะกาลกามุนลายัรจิอินฟารกัลอัรฎقيد شبرا فإذا رجع عند الذي لا يرون رجوعه فالجمهور على أن الصلاة جائزة وقال قوم تبطل صلاته เราต้องขึ้นมาดูข้างข้างข้างบนนิดนึงนะครับผมวักตะลฟูฟีฮาฮัลฮิย วะกะซาลิกะอิกตะลฟูฮัลยัรจิลิมามอิซาซุบบิฮาบิฮิอิลัยฮา ก็อย่างที่เราทราบถ้าเกิดพอละหมาดเป็นชะมาอะห์เนี่ยถ้าเกิดว่าอิหม่ามผิดพลาดปุ๊บมามุม มามุมถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็จะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์เป็นการเตือนอิหม่าม ซุบฮานัลลอฮ์ถ้ามะมุมเป็นอิหม่ามนะครับผมอ่าขอมาถ้ามะมุมเป็นผู้ชายก็จะกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์แต่ถ้ามะมุมเป็นผู้หญิงก็จะตีมือ ก็ใช้การตีมือ เพราะฉะนั้นการเตือนอิหม่ามเนี่ยโอเคเราคุยกันตอนนี้นะครับถ้าเกิดเราละหมาดมีอิหม่ามนำแล้วอิหม่ามผิดพลาด อะไรก็ตามแต่ควรจะนั่งดันไม่นั่งหรือว่าลืมรุกัวหรือลืมอะไรก็ตามแต่ถ้ามะมุมเป็นผู้ชายแล้วจะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ออกมาดังๆซึ่งอิหม่ามพอได้ยินปุ๊บอิหม่ามต้องต้องคิดแล้วว่า ผิดพลาดอะไรเหรอต้องมีอะไรผิดพลาดซึ่งตามปกติอิหม่ามก็มักจะคิดออกว่าเป็นอะไร แล้วอิหม่ามก็จะกลับไปทัน ที่ที่เขาพลาดไปในกรณีนะครับก็เตือนกับซุบฮานัลลอฮ์แต่มันก็มีบางเคสที่อิหม่ามคิดไม่ออกจริงๆนะครับคือลืมปุ๊บก็ลืมแล้วแบบเอ๊ะฉันลืมฉันผิดตรงไหนฉันฉันไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ยครับผมถ้าในกรณีนี้ทำยังไงครับก็ก็ละหมาดไปแล้วก็พอละหมาดเสร็จปุ๊บค่อยบอกอิหม่ามว่าผิดพลาดตรงไหน ไม่ต้องถึงขั้นกับต้องพีชีพนะครับบางคนนี่ถึงขั้นพีชีพอิหม่ามไม่รู้ใช่ไหมพูดออกมาเลยเป็นภาษาไทยอิหม่ามเมื่อกี้ไม่ได้นั่งตะชาฮุดอ่ะ ยอมพีชีพแล้วก็มาละหมาดใช้ใหม่ อันนี้ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับผมก็คือถ้าเกิดผิดพลาดไปเตือนอิหม่ามแล้วอิหม่ามไม่รู้ผิดตรงไหนก็ ละหมาดเสร็จแล้วค่อยมาบอกอิหม่าม อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่ามะมุมเป็นผู้หญิงก็ใช้การตบมือก็ไม่ต้องบอกซุบฮานัลลอฮ์นะครับผม เพราะเดี๋ยวเสียงจะเป็นฟิตนะห์นะครับเสียงผู้หญิงไม่ใช่เอารอนะครับบางท่านเข้าใจว่าเสียงเป็นเอารอเสียงเป็นฟิตนะห์ถ้าเกิดเป็นเสียงที่อ่อนหวานซึ่งพวกเราก็ได้กล่าวเตือนในกุรอานนะครับว่าอย่าได้พูดจาให้ไพเราะเพราะพริ้งนักเกินไปสำหรับต่างเพศผู้ที่ไม่ใช่มารอมเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้ หัวใจหวั่นไหวนะครับจะทำให้ผู้ที่หัวใจเป็นโรคนะครับจินตนาการไปล้านแปด กลับมาประเด็นนี้ครับบอกกันได้เลยกัตละฟูฮัลยัรจิอิหม่ามอิซาซุบิฮะบิฮิอิลัยฮะถ้าโดนเตือนปุ๊บเนี่ยอิหม่ามต้องกลับมาไหมอ่ะหรือว่าไม่ต้องกลับมาทำต่อไปเลย แล้วถ้าเกิดกลับมาเนี่ยต้องกลับอะไรยังไงนะครับก็จุมฮุดบอกว่าไงครับ ตราบใดก็ตามอันนี้ผมแปลให้ใช้ได้กับทุกเคสเลยนะครับผมยัรจิมาลัมยัสวิกออิมันก็คือให้อิหม่ามกลับไปที่อิริยาบถเดิมตราบใดก็ตามที่อิริยาบถใหม่นั้นยังไม่สมบูรณ์ ตราบใดก็ตามที่อิริยาบถใหม่ยังไม่สมบูรณ์ให้อิหม่ามกลับไปอิริยาบถเดิมได้อย่างเช่นลืมตะชะฮุดใช่ไหมอิหม่ามบอกอัลลอฮฺอักบัรแล้วขึ้นมายืนเลยกำลังจะกอดอกแต่ยังไม่ได้กอด ยังไม่สมบูรณ์กำลังจะกอดอกแล้วก็มีคนเตือนซุบฮานะแล้วอิหม่ามคิดได้ ก็ให้กลับไปที่อิริยาบถเดิมได้ วะกอละกอมุนยัรจิมาลัมยะกะอุดบางกลุ่มก็บอกว่าไงครับก็นั่นแหละก็เอาตราบใดก็ตามที่ ยังไม่ ไป เอ่อเปลี่ยนเป็นอิริยาบถ อื่นอิริยาบถต่อไป ถัดจากนั้นนะครับอย่างที่เกิดว่า ต้องนั่งตะชาฮุดใช่ไหมแต่ไม่ได้นั่งตะชาฮุดแล้วลุกขึ้นยืนเนี่ยก่อนที่เขาจะ รุกัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าคิดได้ก็ กลับไปนั่งได้อยู่อันนี้เป็นทั้งหมดเป็นเรื่องของการตีความครับพี่น้องเป็นเรื่องของการตีความเพราะไม่มีตัวบทที่ชัดเจนระบุเอาไว้ตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้รู้แหละครับพี่น้อง ก็ต้องให้ระดับปราชญ์เขาว่าไปเราเป็นนักเรียนเราก็ฟังที่ปราชญ์พูดแล้วก็มาหาทางเลือกที่ดีที่สุดวะกอละกามุลายัรจิอินฟารักัลอัรกัยรชับรันบางกลุ่มก็บอกว่าถ้ามันไปแล้วอ่ะก็ก็ไม่ต้องกลับมาแล้ว ถ้ามันไปแล้วเนี่ยประมาณสักเอ่อสักคืบนึงเนี่ยก็ไม่ต้องแล้วอย่างรุกัวอสุยูดแล้วใช่ไหมขึ้นมาเนี่ยเลยไปสักคืบนึงแล้วก็ก็ไปก็ปล่อยไปตามนั้นนะครับวะอิซารอจาอินนัลลซีลายัรนะรุจูฟัลจุมฮุรอะลาอันนัสลาตุจาอิซะแล้วถ้าเกิดดันกลับเวลาที่กลับไม่ได้แล้วล่ะจุมฮุรก็บอกไม่เป็นไรแต่บางกลุ่มก็บอกว่าละหมาดเสียเลยนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้คงไม่คุยกันเจาะลึกไม่คุยกันละเอียดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตีความเป็นหลักนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีตัวบทชัดเจนอย่างที่เราทราบก็คือในเรื่องของสุดซาวีตัวบทหลักๆก็จะมีอยู่ห้าบทที่เราได้คุยกันเมื่อไปเมื่อตอนที่แล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นสิ่งที่นักวิชาการต้องมาตีความถามว่าแล้วพวกเราตีความเองได้ไหม ในเมื่อเราไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับเราก็ไม่ควรทำสิ่งที่เกินความสามารถบางคนบอกฉันเก่งนะอาจารย์ จะเก่งในด้านไหนก็ต้องมีพื้นความรู้ด้านนั้นจริงๆใช่ไหมครับผมอย่างถ้าเกิดว่าอย่างจะมาถกเรื่องการผ่าตัดหัวใจเนี่ยพี่น้องจะมาให้พ่อค้าถกบอกพ่อค้าเนี่ยฉันฉลาดสุดๆฉันจะถกเรื่องการผ่าตัดหัวใจมันมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่เพราะฉะนั้น เรื่องของอิจติฮาดต้องยกให้กับมุจตะฮิดนะครับเรื่องของการวิเคราะห์วินิจฉัยเนี่ยต้องยกให้กับผู้ที่ถึงระดับขั้นวินิจฉัยนะครับผมซึ่ง ยากครับกว่าจะไปถึงขั้นนั้นได้ตอนนี้พวกเราทุกคนก็เป็นตอลิบุลอิลม์แล้วก็เป็นนักเรียนนักแสวงหานักศึกษานะครับผมอันนี้ก็คร่าวๆที่คุยกันในวันนี้ครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับในครั้งต่อไปเราก็จะมาดูอัลฟัสซุรอเบียนะครับก็จะมาดูว่าเวลาสุญูดซะฮวีเนี่ยสุญูดยังไงคือสุญูดแล้วต้องมีอ่านตะชาฮุดต่อไหมหรือว่าสุญูดครั้งเดียวหรือว่าสุญูดสองครั้งหรือว่าอะไรยังไงก็อินชาอัลลอฮ์จะได้คุยกันในครั้งต่อๆไปนะครับผมอินชาอัลลอฮ์หากพวกอัลลอฮ์เมตตานะครับผม บารักัลลอฮุฟีกุมครับ พี่วณีสลามมาวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์ตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คุณคนอินทมาครับบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องสังกัดมัซฮับแล้วในปัจจุบันนี้เราควรทำยังไงครับไม่ควรเจอคนแบบนี้ พูดตรงๆครับไม่มีใครในปัจจุบันที่ไม่สังกัดมัซฮับ แม้แต่คนที่บอกว่าไม่สังกัดคือคนที่บอกว่าไม่สังกัดเนี่ยเขาต้องมีอาจารย์ที่ถึงเวลาเขามีปัญหาเขาต้องกลับไปหาอาจารย์ท่านนั้นนะถูกไหมครับมันต้องมีทุกคนนะพี่น้อง อาจารย์ที่เราต้องกลับไปเนี่ย อันนี้แหละเรียกว่ามัซฮับแล้วเหมือนกับพี่น้องเอ่อกลุ่มไหนก็ตามบ้านเราตอนนี้มีหลายกลุ่มใช่ไหมครับ แต่ละกลุ่มมีระดับที่ถูกถูกยกว่าเป็นระดับหัวหน้าถูกไหมครับผมไม่ขอยกชื่อพี่น้องรู้กันอยู่แล้วนะครับคือแต่ละกลุ่มมีระดับหัวหน้าอยู่แล้วพอลูกศิษย์ลูกหามีปัญหาปุ๊บกลับไปหาหัวหน้าแล้วบอกว่าฉันไม่ตามมัซฮับนั่นแหละมัซฮับของคุณแหละ คอลัฟล้วนๆเลยปัจจุบันนะครับบุคคลหลายคนที่อ้างว่าไม่ตามมัซฮับเนี่ยขอให้รู้ไว้เลยว่า เอ่อเราอาจจะแย่กว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเขาตามซะลัฟ หัวหน้ามัซฮับเขาคือซะลัฟแต่ปัจจุบันหัวหน้ามัซฮับกลายเป็นคอลัฟซึ่งท่านนบีไม่ได้รับรองท่านนบีรับรองแค่สามยุคแรก ท่านนบีมุสลิมรับรองแค่สามยุคแรกนะครับที่ถูกต้องที่ดีงามที่สุดเพราะฉะนั้นคำพูดที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องสังกัดมัซฮับเนี่ยมันฟังดูดีนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นอกจากคุณจะเป็นมุจตะฮิดขนาดมุจตะฮิดยุคอดีตยังมีสังกัดมัซฮับเลย ยังมีอาจารย์เลยแต่ว่าถึงเวลาอาจจะมีบางส่วนที่มองเห็นต่างจากอาจารย์เพราะฉะนั้นครับก็ถามครับถ้ามีคนมาบอกว่าฉันไม่ได้ตามมัซฮับนะครับก็ถามว่าเวลาคุณมีปัญหาคุณถามอาจารย์มั่วซั่วอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าคุณถามอาจารย์เฉพาะกลุ่มเจาะจง ถ้าเฉพาะกลุ่มเจาะจงนั่นแหละเรียกว่ามัซฮับ มัซฮับก็คือที่ไปคือถึงเวลามีปัญหาปุ๊บเราไปยังไง เราไปผ่านใครเราไปผ่านกลุ่มไหนอันนั้นเรียกว่ามัซฮับเพราะฉะนั้นปัจจุบันบางคนอาจจะด้อยค่ามัซฮับในอดีตด้อยค่าสลัฟขอให้รู้ว่าคุณกำลังทิ้งสิ่งที่ดีไปยึดเอาสิ่งที่ดีน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นสิ่งที่แย่ไปเลยก็ได้อันนี้ก็วัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับผม ก็คือต้องมีอาจารย์เนี่ยต้องมีอาจารย์แล้วก็ต้องมีที่ไปต้องมีที่สรุปนะครับผม คุณอาจจะไม่ชอบคำว่ามัสฮับโอเคไม่ต้องใช้มัสฮับก็ได้แต่มันมีกันทุกคนแหละพี่น้องมันต้องมีถึงเวลามีปัญหาฉันจะไปกับใครหรือจะยึดตัวเองเป็นเจ้าสังกัดมัสฮับมันก็มีแค่สองอย่างนะ มีอาจารย์ที่เรายึดเวลามีปัญหาเราต้องไปหาเขาหรือถึงเวลาปุ๊บเราด้นสดลุยเองเออนี่เราก็เป็นเจ้าของมัสฮับเอง ยังไงมันก็มีมัสฮับครับผมพี่น้อง แล้วก็ถ้าเกิดมัสฮับทั้งห้าหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยมัสฮับ อิหม่ามอบูฮานิฟะห์อิหม่ามมาลิกอิหม่ามชาฟีอิหม่ามฮัมบาลี แล้วก็ดาวุดซอฮรียะห์กับมัสฮับอื่นๆบางมัสฮับที่หายไปแล้วเนี่ยมัสฮับเหล่านั้นอย่างที่บอกก็คือว่าระดับปราชญ์เขารับรองมาแล้ว ว่าเป็นมัสฮับที่ได้รับการยอมรับแน่นอนมีถูกมีผิด เรารู้ว่าไหนถูกเราก็ตามอันไหนผิดเราก็ไม่ตามก็แค่นั้น แต่อาจารย์เราที่เราตะเบงตามในปัจจุบันของบางท่านใช้คำว่าบางท่านนะครับผม ที่เราตะเบงบอกนี่แหละอาจารย์ฉันสุดยอดนำฉันไปสู่ซุนนะห์เนี่ยมีใครรับรองท่านเหล่านั้นหรือเปล่าแล้วท่านเหล่านั้นตอนผิดพลาดเนี่ยเรารู้ไหมว่าท่านผิดพลาดตรงไหน คือเจ้าของมัสยิดในอดีตเนี่ยผิดพลาดตรงไหนนี่รู้สึกเรารู้หมดนะครับแต่อาจารย์เราผิดพลาดตรงไหนไม่รู้เลยอันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับก็หวังว่าหวังว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนก็คือก็ ถ้าเขาบอกเขาไม่ยึดนะครับก็บอกว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ในภาคปฏิบัติคุณยึดแน่นอนต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่ยึดก็ตามนะครับผม ครับงั้นตอนนี้พักกันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงพระนามของพระอัลลอฮ์เรายังคงคุยกันอยู่ในพระนามอัลฮากีมผู้ทรงปรีชาญาณนะครับสำหรับตอนนี้ ในส่วนของวิชาฟิกฮ์ก็อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิมินกุลิซัมบิวัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม